ไอคนรับจบต้องจ่ายสินสอดในขณะที่พวก bad bad ได้มาฟรีโอเคตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือวัยรุ่นเนี่ยก็คือบางที bad อ่ะแม่งไม่ใช่ bad level สูงบอกโอ้โหเฮียหล่อรวยมาเลยโอ้ท่านนั้นกูก็ยอมรับแหละแม่ง หล่อรวยมันเอาไปก่อนกูก็ยอมมันอ่ะอย่างน้อยกูลองมากูก็รู้สภาพกูสู้ไม่ได้แต่กูได้ผู้หญิงที่มันเคยได้โอเคไม่ว่ากันแต่มันเป็นลักษณะแบบ bad ไม่พอแม่งเลเวลต่ำกระจอกแต่คือตอนนั้นผู้หญิงตาต่ำไงก็จะแบบอ่ะรีบเงียนเกินไปอยากจับคู่เร็วด้วยความที่ว่าสัญชาตญาณฮอร์โมนผลักดันให้ต้องจับคู่ไปมีเซ็กเนี่ย โอ้โหสภาพแม่งแบบเหมือนมีเป็นตอไม้มีขาแขนขาใช่ไหม แล้วก็มาแล้วก็ผ่านไปอีก 2-3 คนแล้วมาจบที่กูจะให้กูจ่ายโอ้โหรู้สึกไม่สมศักดิ์ศรีกูเลย get ข้อนี้ครูตี๋เข้าใจ สิ่งที่เราจะสื่อได้ดี ฉะนั้นนั่นแหละเราจงอย่ารับจบ ยกเว้นผู้หญิงโปรไฟล์ดีมากๆที่เขาโอเคที่กับคุณค่าที่เรามี แต่ส่วนใหญ่อย่างที่ครูตี๋บอกผู้หญิงอ่ะเป็นพวกประเภทไต่กิ่ง hypergamy เขาไม่มานั่งลดเลเวลอะไรหรอกแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเราอย่าหลงความสวยหรือเขาเรียกว่าไงหลงคุณค่าปลอมๆเปลือกของผู้หญิงที่ เราจำภาพนั้นได้และถึงเวลาจะไม่ให้เรารับจบพยายามขายโปรไฟล์ในอดีตว่าฉันเจ๋งแค่ไหนฉันแซ่บแค่ไหนแต่วันนี้ดูสิสภาพเป็นยังไง การเงินเป็นยังไง ร่างกายและอายุเป็นยังไงคุ้มค่ากับเราหรือเปล่า และสำคัญอย่าพยายามรับจบ แต่ให้เป็น คนที่พยายามรับจบมักจะผิดหวังและขาดทุนเสมออยู่ปี2ปีก็เลิกอยู่ดีแต่ให้เปลี่ยนเป็น เราไม่พยายามรับจบแต่เราพยายามอยู่ด้วยร่วมกันแบบมึนๆอื่นๆไปแบบนี้ก็พอใจจะอยู่ด้วยกันผู้หญิงก็พอใจจะอยู่ด้วยกัน เราในความคิด ของเหล่าอหวังทั้งหลายเนี่ยหมายถึงอหวังตัวจริงเนี่ยไม่เอาพวกเสแสร้งนะ ไม่เอาพวกเดินเกมที่เป็นพวก bad แต่มาแซงเดินเกมอหวังอันนี้อีกเรื่องนั้นคือขั้น advance อหวังจริงๆฉันอยากจะให้ผู้หญิงคนนี้ดูนะ ฉันอยากจะให้ผู้หญิงคนนี้ สงบใจสักทีนึงและรู้สึกเป็นหลักเป็นฐานเป็นฝั่งเป็นฝา พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยก็รู้สึกไว้วางใจอ่ะเราจ่ายเพื่อจบตรงนี้แล้วเราก็ได้คู่ครองดีๆแต่เดี๋ยวครูตี๋นั่งในหัวผู้หญิง คนประมาณนั้นนะผู้หญิงประมาณนั้นนะ ให้ดูเลย อีกคนนึงมารับจบกูเฮียก็ดีว่าแม่งอย่างน้อยก็เอาไปอวดได้ว่ามีคนจ่าย กูแม่งเป็นแสนๆเลยจัดงานนี่หมดตั้งหลายแสนนะ ถ้าอนาคตเลิกก็ช่างแม่งมันไปเพราะกูก็ผ่านมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่อีกหน่อยไปสมมติเป็นผู้ชายคนใหม่หรือผัวคนใหม่เนี่ย ถ้าผ่านไปแล้วนะไอตอนแต่งอะไอตอนคิดคงไม่เป็นอย่างนั้นแต่พอตอนเลิกกันปุ๊บนี่เคยมีคนจ่าย เพื่อแต่งฉันมาแล้ว เธอจะไม่แต่งเหรอ หรือเธอจะจุดๆๆเหรอเป็นโปรไฟล์ให้ผู้หญิงไป up level กับอหวังคนถัดไปอีกเมื่อเธอต้องการจะเปลี่ยน อ๋อแล้วก็ประเด็นของกรณีคนที่อยากจะรับจบนะครูตี๋จะบอกงี้ ผู้หญิงไม่ซีเรียสเรื่องเซ็กเนี่ยมีโอกาสที่จะกระโดดข้ามคู่ไปรับน้ำเชื้อคนอื่นมาเยอะและสูงมาก อันนี้เราอาจถ้าเราอยู่ในโลกอหวังเราจะไม่เข้าใจเลยนะ แต่ถ้าใครที่อยู่สาย bad พวกลูกศิษย์ครูตี๋ตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่ง bad กัน ทั้งหมดอยู่แล้ว เราจะอยู่อีกโลกหนึ่งเราจะได้ข้อมูลและเราไปเช็คด้วยตัวเราเองและตาเราเองเลยว่า จริงๆเช็คด้วยกระดอตัวเองกันนั่นแหละก็คือ ไอ้เหี้ย แม่งได้ง่ายๆแบบนี้แม่งกระโดดด้วยแบบนี้ ผู้หญิงมันมีแฟนแล้วเราแค่คุยแล้วไปนัดเจอโบ๊ะบากันอ่ะมันง่ายแบบนี้เลยเหรอวะมันกระโดดง่ายแบบนี้เลยเหรอ ไอ้ผู้ชายคนนั้นโอกาสเลี้ยงน้ำเชื้อคนอื่นสูงมาก ถ้าอยู่ในฝั่งอหวังโลกของอหวังเราจะไม่เคยเจอแต่ถ้าอยู่ในโลกของฝั่งแบดนะเราจะเก็ตไอ้เรื่องนี้มากแบบสุดๆเลย ฉะนั้น ให้เริ่มต้นฝึกการบ้านของคลิปนี้นะ ด้วยการไปสังเกต พวกผู้หญิง กับพวกผู้ชายสายแบดเนี่ยผู้หญิงที่มีแฟนมีคนคุยแล้วมีกระโดดข้ามไปข้ามมาสังเกตอย่าให้พวกนั้นรู้ตัวเขาจะแสดงพฤติกรรมที่แท้จริงออกมาเราจะรู้ว่าไอ้เชี่ยแม่งง่ายอย่างนี้ อย่ารับจบเด็ดขาด เราจะต้องคัดผู้หญิงที่อดีตและโปรไฟล์ที่เธอไม่กระโดดไปกระโดดมา เวลาที่เข้าความสัมพันธ์แล้วผู้หญิงไม่เล่นเกมเยอะซีโรราบเรามาเลย เมื่อเราเข้าความสัมพันธ์ผู้หญิงแทบจะจัดลำดับความสำคัญเราขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองก็รับได้1หรือ2เท่านั้น คือถ้าไม่มีแข่งเลยแสดงว่าเราได้ผู้หญิงเลเวลต่ำเกินไปแต่ถ้าได้ในเบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วแข่งเราชนะมาแม่งเกิดขึ้นได้ว่าถ้าเราเบอร์3แต่เธอคัดเบอร์1เบอร์2ออกคิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่แหละเอาคนเบอร์3เนี่ย work สุดฉันขอลดความเสี่ยงหน่อย อันเนี้ยผู้หญิงรับความเสี่ยงได้ต่ำลงแล้ว get ปะ พอรับความเสี่ยงได้ต่ำลงโอกาสที่เธอจะไปสัมสอนหรือกระโดดข้ามคู่หรือทำอะไรเสี่ยงๆในชีวิตต่ำลงปะ ต่ำตามมันลึกขนาดเนี้ยเวลาสอนสังเกตผู้หญิงพวกในคอร์ส สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อก็ไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลยข้อมูลลึกๆลึกกว่านี้อีกอะราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุติ และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนได้ทันที ส่วนคนที่ ยังไม่ได้มีทุนมากลุยหน้าช่องให้เต็มที่เราจะเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงมากขึ้น ลุย